สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาทมาเจอกับแฟนๆเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today ครับที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาผมจะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมนะครับไม่แน่ใจว่าแฟนสิงห์บลูแล้วก็แฟนบอลทีมชาติไทยยังหัวร้อนกันอยู่หรือเปล่าครับกับการที่เรานี่ไม่ชนะมาเลเซียมาโอ้โหหลายปีติดๆกันแล้วนะฮะ แปดเก้า ปีแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องชมเสือเหลืองมาเลเซียนะครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับอ่ะส่วนข่าวในวันนี้ครับที่น่าสนใจนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของสัปดาห์ FIFA Day นะฮะโปรแกรมทีมชาติลงเตะกันเพียบเลยนะครับเมื่อวานนี้นี่ก็เป็นเรียกว่าวันเกิดของเตียโกซิลวานะครับที่อายุครบสามสิบแปดปีไปแล้วนะครับก็ สามสิบแปดแต่ว่าสภาพร่างกายยังดียังฟิตอยู่เลยนะฮะขณะเดียวกันเตียโกซิลวาครับ ออกมาเปิดเผยว่าเขาต้องการเล่นจนตัวเองอายุถึงสี่สิบเลยนะครับเขาบอกว่าผมคุยกับสลาตันบ่อยมากครับโดยเฉพาะช่วงหลังที่เรากำลังจะได้เจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้เป้าหมายของผมคือต้องลงเล่นจนถึงอายุสี่สิบปีครับแต่ผมไม่รู้ว่าจะเป็นการลงเล่นในระดับสูงแบบนี้หรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับซีซั่นนี้ครับแล้วรอดูว่าบอลโลกจะเป็นอย่างไรแล้วก็ยังมีเรื่องที่เกี่ยวกับการขยายสัญญากับทีมด้วยแต่แน่นอนครับเป้าหมายของเขาก็คือการเล่นจนถึงอายุสี่สิบนะครับถ้าดูทรงแบบนี้เนี่ยเล่นได้แน่นอนครับอายุสี่สิบแต่อย่างที่เตียโกซิลวาบอกครับตอนอายุสี่สิบเนี่ยจะเล่นอยู่ในระดับสูงได้หรือเปล่านะฮะแต่ถ้าสมมติลงไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพหรือว่าเล่นในลีกบราซิลเนี่ยผมว่าแกเล่นได้ครับอายุสี่สิบถ้าสภาพร่างกายแบบนี้นะฮะขณะที่ติเต้ครับเฮดโค้ชของบราซิลให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นพูดถึงเตียโกซิลวานะครับเขาบอกว่าเขาจะกลายเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมครับแต่เขาแย่สำหรับวงการฟุตบอลนะฮะบอกรู้ไหมทำไมว่าเขาแย่สำหรับวงการฟุตบอลครับก็เพราะว่าเขาทำทุกอย่างมันดูเหมือนง่ายไปหมดนะฮะทั้งที่จริงๆเนี่ยมันโคตรจะยากเลยครับไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงกับการเล่นบอลที่มีการตัดสินใจที่เฉียบขาดและเฉียบแหลมแต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคนิคและการเล่นที่น่าประทับใจนะครับอันนี้เป็นการชื่นชมจากติเต้กุนซือทีมชาติบราซิลนะครับ ขณะที่อดัมนิลสันครับรายงานว่าเลวายโควิลแล้วก็คอนอร์กาลาเกอร์เนี่ยสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในเกมที่เจอกับอิตาลีเมื่อวานนี้นะครับนอกจากนี้มีรายงานครับว่าไคฮาแวร์ตซ์ไปสัมภาษณ์กับคิกเกอร์ครับสื่อในเยอรมันออกมายอมรับว่าแกงงมากนะครับที่โทมัสทูเคิลโดนปลดโดยให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขางงเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าเราเล่นกันยังไงและคว้าแชมป์อะไรมาบ้างในช่วงตลอดปีครึ่งที่ผ่านมาครับแม้ว่าจากผลงานปัจจุบันเนี่ยเราจะอยู่ในระดับที่หกในตารางคุณจะพูดถึงเรื่องการออกสตาร์ทอย่างผิดพลาดไม่ได้หรอกนะครับโดยเฉพาะเมื่อมีนักเตะหน้าใหม่เข้ามาหลายคน ซึ่งมันก็ต้องปรับตัวนะครับแต่ฟุตบอลก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็วอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับอันนี้ในมุมมองของไคฮาแวร์ตซ์นะครับขณะเดียวกันครับแมตต์ลอบอกว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยเสี่ยงถูกบีบให้ออกจากประเทศอังกฤษหลังจากเหลือวีซ่าเพียงไม่กี่เดือนเนื่องจากถูกเชลซีปลดออกจากตำแหน่งซึ่งคาดว่าตอนนี้เหลือเวลาอยู่แค่ประมาณ เก้าสิบ วันเท่านั้นครับโดยตัวแทนของทูเคิลให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้นะครับแกบอกว่าเราจะปฏิบัติตามข้อบังคับของสหราชอาณาจักรครับและจะปรับเปลี่ยนแผนทั้งหมดในอนาคตแต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายยังไม่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแกจะไปคุมทีมที่ไหนนะสำหรับทางโทมัสทูเคิลนะครับส่วนแมตต์ลอก็รายงานเพิ่มเติมครับว่าทูเคิลเนี่ยต้องการกลับมาทำงานคุมทีมโดยเร็วที่สุดครับแต่ยังพิจารณาไม่ได้ว่าจะกลับไปที่เยอรมนีหรือว่ารองานใน Premier League หรือแม้แต่ที่อื่นๆนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะไปลงเอยที่ไหนนะครับขณะเดียวกันครับ มีรายงานอย่างเป็นทางการครับเป็น Official เลยครับก็คือสตีฟ แอตกินส์ครับลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการด้านสื่อสารและ กิจกรรมสาธารณะของทีมเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากรับใช้สโมสรมายาวนานกว่า สิบสี่ ปีโดยเขาจะเข้าไปรับตำแหน่งผู้บริหารด้านสื่อสารให้กับทีมแข่งรถของแมคลาเรนนะครับอย่างไรก็ตามครับ เขาจะรับตำแหน่งที่ปรึกษาอาวุโสให้เชลซีเพื่อช่วยเหลือสโมสรในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับก็เรียกว่าทยอยกันออกกันเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีออกไปแล้วคนหนึ่งที่ว่าไปเรียกว่าส่งข้อความหาคาทาลีน่าคิมแบบไม่สุภาพนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็น สิ่งที่สมควรโดนนะฮะนะฮะขณะที่โทบี้เครกนะครับอดีตผู้บริหารของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีชื่อเป็นตัวแทนของสตีฟแอตกินส์ครับที่อำลาตำแหน่งไปนะครับซึ่งแปลว่า ซี อี โอ อย่างทอมกลิกนั้นดึงตัวอดีตทีมงานของแมนซิตี้เข้ามารับงานระดับสูงในเชลซีเยอะมากในตอนนี้นะครับก็ตอนนี้นี่เรียกว่าผู้บริหารของเชลซีหลายคนนี่มาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับขณะเดียวกันครับเลียมทูมี่บอกว่าคาราบาซันโอดอยที่เล่นได้ดีกับเลเวอร์เนี่ยซึ่งจะถูกใช้งานเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหมายเลขสิบเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับโดยตอนนี้เขาสร้างความอันตราย กับจังหวะการเล่นต่างๆได้เยอะกว่าที่ตัวเลขสถิติยิงประตูหรือแอสซิสต์แสดงให้เห็นนะครับและที่สำคัญที่สุดคือเขาสตาร์ทเป็นตัวจริงสี่เกมติดต่อกันแล้วซึ่งเขาเคยทำได้สองครั้งตลอดการค้าแข่งกับเชลซีมาห้าซีซั่นนะครับ นี่คือเหตุผลครับที่ทำไมเชลซีต้องส่งคารามาซันโอดอยออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวนะเพื่อให้โอกาสลงเล่นในการต่อเนื่องนะฮะขณะเดียวกันครับฟุตบอลอิตาเลียรายงานว่าสเตฟานโน ปิโอลี่ครับกุนซือของเอซีมิลานเนี่ยกล่าวว่ามีผู้คนคาดหวังเยอะมากในเกมที่มิลานจะเจอกับเชลซีแต่ตัวเขายืนยันว่า มันเป็นเกมที่ยากที่สุดของมิลานตอนนี้คือการเจอกับเอมโปลีในวันเสาร์เพราะต้องจัดการกับผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติก่อนแต่หวังว่าลูกทีมจะยังเล่นได้ในระดับที่เขาเคยทำได้มาก่อนนะครับแกก็มองว่าเอาตรงนี้ก่อนครับก่อนจะไปพูดถึงฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเชลซีนะครับส่วนเรื่องข่าวซื้อขายย้ายทีมครับตีไว้เป็นลือเลยฮะ ซี บี เอส Sport บอกว่ายูเวนตุสเนี่ยได้สอบถามไปยังเชลซีถึงเอ็นโกโลกองเต้ในระหว่างที่ตอนนั้นเนี่ยเชลซีเจรจาในดีลของมัตไทส์เดลิกแต่อย่างไรก็ตามครับมาซิมิเลโนอาเลกรีเนี่ยดูเหมือนจะชื่นชอบจอร์จินโญ่มากกว่าแต่ตัวจอร์จินโญ่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่อยากย้ายทีมนะครับก็ดีลของเดลิกก็จบไปแล้วนะไปอยู่กับฝั่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนมาเต้โมเรโต้ครับรายงานว่าเป้าหมายสำคัญของจอร์จินโญ่เนี่ยคือการต่อสัญญากับเชลซีและไม่เคยมีการติดต่อระหว่างเจ้าตัวกับบาร์เซโลนาอย่างที่เป็นข่าวลือมาก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะฮะจะมีนักเตะระดับแชมป์ยูโรครับเสนอตัวให้กับบาร์เซโลนาบ้าบอคอยพ่อครับนักเตะเขาเป็นระดับแชมป์ยูโรนะฮะใครจะไปเสนอตัวเองให้กับทีมทีมหนึ่งนะฮะเขาก็มีดีกรีมีศักดิ์ศรีของเขาเหมือนกันนะฮะขณะเดียวกันครับแฟรงกี้เดยองครับให้สัมภาษณ์ถึงการที่เชลซีและแมนยูไนเต็ดต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทีมครับเขาบอกว่าเรื่องที่เชลซีและแมนยูสนใจตัวเขานั่นแหละครับเขาบอกว่าคือผมตัดสินใจไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วว่าต้องการอยู่กับบาร์เซโลนาต่อผมไม่เคยเปลี่ยนใจเลยตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเรื่องนี้ผมคงให้รายละเอียดมากไม่ได้นะครับแต่สโมสรแห่งนี้มีความคิดเป็นของตัวเองตัวผมเองก็มีความคิดเป็นของตัวเองครับบางทีมันอาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างโอเคนะครับนี่ก็เป็นนักเตะที่หัวชนฝาครับยังไงกูก็จะไม่ย้ายแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ย้ายจริงๆนะฮะขณะเดียวกันครับ ซี บี เอส Sport บอกว่ายูเวนตุสเนี่ยเคยพิจารณาขอยืมคริสเตียนพูลิซิชพ่วงออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่หลังจากเจรจากันเนี่ยมีการตัดสินใจแล้วว่ายูเวนตุสจะไม่ยื่นข้อเสนอในการดึงตัวพูลิซิชนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับในช่วงของ Blues Today นะครับวันนี้นี่ย้ำอีกทีนะฮะว่าเดี๋ยวทีมชาติอังกฤษมีโปรแกรมลงสนามด้วยส่วนฟุตบอลเมื่อวานนี้ผมว่าหลายคนอาจจะทราบสกอร์แล้วนะฮะฝรั่งเศสชนะ สองศูนย์ ขณะที่โครเอเชียก็เอาชนะเดนมาร์กไป สองหนึ่ง นะครับอ่ะนี่ก็เป็น ข่าวแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันครับสี่ทุ่มกับเชลซีดีเดย์เราคุยกับพี่นัทเหมือนเดิมช่วงนี้โปรแกรมบอลเงียบๆหน่อยนะครับก็เลยอาจจะทำให้ข่าวเคิร์อาจจะจืดๆแต่ว่าข่าวที่ผมรวมมาให้นี่ก็คือข่าวทั้งหมดแล้วนะครับที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ